สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะ เย็นวันหยุดนะคะส้มเพิ่งทำภารกิจเสร็จนะคะ ก็จนเย็นแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารับประทานอาหารนะคะ เป็นเช้าเที่ยงเย็นบวกกันทั้งวันเลยนะคะส้มได้เป็น ต้มปากหนามนะคะ เปื่อยมากเลยเพราะว่าส้มต้มหลายชั่วโมงเลยนะคะ ตัวนี้ได้มาจากแมคโครนะคะ ปากหนามวัวนะคะต้มเปื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ได้กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วขมนะคะ สุดแสนอร่อยเลยค่ะ ขมสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าส้มมาชอบขมนะคะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวหอมมะลิข้าวใหม่นะคะ หอมๆเลย กินด้วยกันค่ะ ข้าวใหม่แบบนิ่มหอมขาวมากเลยค่ะ ปากหนามวัวนะคะ ได้มาจากแมคโครล้างทำความสะอาดแล้วก็ ต้มไว้ หลายชั่วโมงเลยค่ะ 2-3 ชั่วโมง เปื่อยมาก เปื่อย ละลายในปาก ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ละลายในปากค่ะ ใครไม่ชอบขมก็กินกับ ซีฟู้ดได้นะคะ น้ำจิ้มเปรี้ยวได้ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ ทำขนมทั้งวันเลยค่ะวันนี้ เพิ่งทำเสร็จ เมื่อ เย็นนี้เองนะคะ เพิ่งได้ทานข้าวเพิ่งได้อาบน้ำ กระเทียม ใหญ่มาก ใหญ่ก็เปื่อยดีค่ะ อิ่มมาก ลองทำกินดูนะคะ ต้มปากหนามวัว แมคโครค่ะ กิโลไม่แพงนะคะ ประมาณ100 กว่าบาทนี่แหละค่ะ ได้เยอะมาก ต้มขมต้มแซ่บได้หมดค่ะ ต้มเปื่อยๆแล้วก็ไปปรุงรสเป็นต้มแซ่บก็อร่อยค่ะ หรือ จิ้มน้ำจิ้มขมน้ำจิ้มเปรี้ยวแบบส้มเนี่ยค่ะ ได้อร่อย อิ่มแล้วค่ะ อิ่มมากเลย ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดก็จะมีทำกับข้าวทำขนม แล้วก็พากินพาเที่ยวในบางโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสก็พากินพาเที่ยวค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เมนูปากหนามต้มเปื่อยกินกับน้ำจิ้มขม รสชาติแซ่บนัวมากค่ะ ลองดูนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย